เริ่ม ที่เคารพทุกคนทั้งเพศหญิงชายต่างวัยต่างขนาด ต้องการให้รักษาตัวเองให้ได้ นั่นคือโหมดที่หนึ่งเป้าหมายที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นต้องรู้และเข้าใจในเรื่องของพลังงานนะครับ มันมองไม่เห็น ไม่เห็นหรอกครับ เห็นแค่แสงเนี่ย พลังงานจริงๆมันซ่อนอยู่ในแสง ไม่เห็นหรอกครับ แต่มันรู้สึกได้ ในการที่จะมาวัดค่าของพลังงานเนี่ย ซึ่งมันต่างกับวิทยาศาสตร์โดยสิ้นเชิง วิทยาศาสตร์ก็จะวัดค่าของพลังงานนู่นนี่นั่นเป็นอะไร เป็นจุลเหรอ หน่วยวัดเป็นจุลใช่ไหม ของเรานี่เป็นความรู้สึก เห็นไหมครับ มันต่างกัน เพราะมันคนละศาสตร์ โอเคไหมครับ ของเขามันวิทยาศาสตร์ ของเรามันธรรมศาสตร์ ศาสตร์ธรรมชาติต้องเข้าใจให้ได้นะครับ อืม แต่สิ่งที่ใช้ในเวลานี้เป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์ ก็คือไฟแวบๆนี่ มันเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งดุ้นเลย เห็นไหม เห็นหรือยัง แปลว่าวิทยาศาสตร์เครื่องมือ มันเป็นเครื่องมือของลุงหงอกซะแล้วจ้า เพื่ออะไร เพื่อให้ท่านได้รับพลังงานบริสุทธิ์จากลุงผ่านโฟตอนของแสง จบนะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อกี้เนี่ย เสียงมันก็ผ่านโฟนอนของแสง ของเสียงเมื่อกี้นี่เรื่องเสียง พลังงานบริสุทธิ์มันซ่อนซ้อนอยู่ในโฟนอนของเสียง มาถึงวินาทีนี้ มันพลังงานบริสุทธิ์ซ่อนอยู่ในโฟตอนของแสง เห็นหรือยัง ภาษานี่ภาษาวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นล่ะครับ แต่ทำไมนักวิทยาศาสตร์ เขาจึงทำไม่ได้อย่างลุง เพราะว่าเขาขาดอีกสองศาสตร์ สามศาสตร์ เขาขาดเรื่องของธรรมศาสตร์ ก็คือศาสตร์ธรรมชาติ เขาไม่เข้าใจธรรมชาติ ทั้งทั้งที่วิทยาศาสตร์ศึกษาธรรมชาติ แต่ไม่เข้าใจในกลไกของธรรมชาติ มันก็เลยเอาธรรมชาติไม่ได้ เอาธรรมชาติมาใช้ไม่ได้ก็แค่นั้นเอง ทีนี้ทุกคนมีสิทธิ์โดยชอบธรรมต้องเข้าใจธรรมชาติ เห็นไหม วงมันกว้างกว่ากันนะครับ ที่ว่านี้ ก็ตอบว่า ก็ต้องก้าวข้ามวิทยาศาสตร์ ก้าวข้ามนักวิทยาศาสตร์ เราเคยเทิดทูนนักวิทยาศาสตร์มาจังละครับ เคยสังเกตไหมคะว่า คนที่เขาเรียนมีโอกาสเรียนสูงๆ ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ ผมศึกษาวิทยาศาสตร์มานะครับ